ที่ก้าวจะตีโฟร์แฮนด์มันซ้ายอ่ะมาฮึบ ก้าวก้าวดิ ก้อยโฟร์แฮนด์ซ้ายพอก้าวซ้ายแขนก้อยมาแบบนี้เร็วขณะที่ก้าวอ่ะเออแล้วก็ใส่เข้ามาพอวางเท้าก็ใส่ดันเอาเท้าขวาดันก้อยดันแล้ววางเลยดิวางให้เต็มเท้าย่อลง ย่อย่อดิไปก้อยอย่ายืนนี่ย่อลงดิ ย่อลงก้าวขาเหยียดแขนอ่าคราวนี้นะเดี๋ยวโฟร์แฮนด์น้ำหนักทิ้งเท้านอกหมด คราวนี้บอลสั้น ลูกแรกอยู่งี้นะปั้งก้าวนี่ถ้าบอลสั้นเนี่ยให้มาอย่างนี้เลยแล้วก็ก้าวเข้าไปตี บอลสั้นก้าวมาข้างหน้าบอลกว้างเดี๋ยวจะตีสองลูกสลับนะบอลแรกก้าวกว้างนะก้าวกว้างนะบอลแรกอยู่ใน turn ปั้ง ตกเข้ามาดันปั้งบอลลูกสองตกสั้นก้าวแบบนี้เลยแล้วก็เข้ามาตีแบบนี้เลยนี่ไงก็เดินเข้ามาเลยเดินยอบอลเลาะเท้าขวาดิ เท้าขวาอย่าก้าวเดี๋ยวทำดิขาไม่ก้อยเท้าขวาก้อยเป็นเท้าซ้ายฮึบ เท้าเท้าขวา อยู่ใน turn ขวาขวาเท้าขวาก้าวมาดิ เท้าขวานี่ยืนอย่างนี้เลยข้างหน้าข้างหน้ายืนเลยบอลมันสั้นเดี๋ยวก้าวเท้าขวาดิซ้ายมาทำไมล่ะอยู่ใน turn มาข้างหน้าดิ เออย่อก็รอดิก้าวขาเมื่อไหร่ไม้ต้องลงทุกทีเพราะไม่ไม่เข้าใจจังหวะบอลไงก้าวมา ช้าก่อนดิมันตีตอนก้าวเท้าซ้าย ก้าว จำไว้ว่าโฟเนี่ยก้าวตีด้วยเท้าซ้าย back ตีด้วยเท้าขวาอย่างนี้เลยพร้อมมา ก้าว ปั้งเลยนะอ้าวก้าว เออก็อย่าหดแขนนี่ก้อยมาสบายสบายดิแขนไม่ก้อยแบมือเต็มไม้ ก้าวขวาแล้วค้างไว้แล้วก็เดินเอานี่ก้าวไปนี่บอลอยู่ใน turn กันอยู่ใน turn กัน อยู่ใน turn บอลสั้นก้าวมาก้าวมาข้างหน้าเลยดิขานะก้าวขาไม่ได้อยู่ใน turn ก้าวขวามาย่อรอรอรอเดี๋ยวรอดิบอลยังไม่ไปไงอยู่ใน turn ก้าวย่อรอบอลกระดอนก้าวซ้ายแล้วตีดิเออขามันไม่ได้ไงขากับแขนไม่สัมพันธ์กัน ไม่พร้อมเล่นอ่ะ เทปก็ไม่ดูกล้ามเนื้อก็ไม่เตรียม บอกให้เตรียมไม่สนใจ นอนแม่งซะอย่างนั้นอ่ะ โอ้ย คนละหกบอลนะ ขวาด้านหนึ่งหน้าด้านหนึ่งก้อยไปชิปคนละไปก้อยชิปขวาก่อนแล้วก้าว ชิปหน้าข้างหน้ามาก้อยก้อยไม่เดินดิยืนเฉยไม่ต้องวิ่งใช้จังหวะเท้าให้น้อยหน่อยพร้อมก้าวก่อนก้าวขวา มาก้าวข้างหน้าก้าวขวาก็ดิก้อยก้อยก้าวขวามาดิ ลูกสองก้าวก้าวขวารอก้าวขวามาดิก้อยก้าวขวามา ก้าวขวามาซ้ายเออเข้าใจยังเนี่ยเนี่ยมันถ่ายเข้าใจยังว่ามันหนักใช่ไหมเอาใหม่พร้อมมา ตอนแรกชิปข้างไปชิปก่อนชิปก้าว เออพร้อมมาเข้ามา ขวาก้าวมาหน้าก่อนก้อยเออมาเร็ว ขวา ก็อย่าเดินอย่าควงไม้ดิใช้ unit turn นี่ไม้ไม่มีควงเอาไหม ข้างนอกรอ ก้อย อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีเงื้อแล้ว มาก้าว มาคราวนี้ก้าวมังหน้าก้าวมังหน้าก่อน ก้อยเวลาก้าวก็ยืดแล้วมาถึงก็ลากแล้ว ก้าวแล้วเหยียดแขนตี เปลี่ยนมาเข้ามา ไอ้นี่ดูขาเขาด้วยเลยเดี๋ยวทำตามเขาพร้อมมา ข้างนอกก่อน ก้าวขาทอมไม่เขย่งข้างหน้า ทอมข้างหน้าไม่ทำขวาก่อน เอาใหม่ทำเร็วดิทอมก็ช้าเอาใหม่พร้อม ไปหลังบอลก่อน unit turn มา ข้างหน้าก้าวขวาแล้วเกียร์ไม้เอออย่างเงี้ยเข้าใจยังไปนู่นเร็ว เออขวาข้างหน้า เอออย่างเงี้ยเปลี่ยนมา เนี่ยเห็นไหมว่ามันมัน push and hold your weight อะขามถึงจะได้ตีบอลน่ะ ขวาข้างนอกก่อนไอ้เน่ม ขวามาข้างหน้าก้าวขวามาก่อนตีเอออย่างเงี้ยนิ่มอย่างเงี้ยถูกแล้วขามาขาก้าว เน่มลดไม้ดิไม่ควงไม้ก้าวมา เออพร้อมมาขวาข้างนอก พร้อมมาก้าวข้างหน้ามาก้าวข้างหน้ามา เออตอนก้าวขวาเนี่ยมาอย่างนี้แล้วแล้วมาถึงก็ลากฟุบเลย ข้างหน้าไอ้นิ่มข้างหน้ามา ถูกต้องอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวมา ขาแขนลงไม่สัมพันธ์กันเลยตีคนละด้าน พร้อมมาก้าวข้างๆก่อน ข้างๆก้าวก้าวเดี๋ยวก้าวขา วางขวาแล้วก้าวก้าว เออพร้อมมาก้าวเท้าขวาเงื้อไม้แล้วมา ช้ามากเลยไม่ทำอะไรมัวแต่หมุนไม้อยู่หน้า เดี๋ยวไม้ไม่หมุนบอก unit turn พร้อม เส้นไม้ก้าวเออพร้อมมาก้าวหน้าเหยียดแขนไว้ แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็มาแค่นี้ก็ก้าว